สวัสดีค่ะ มาชิมสโคนไฟเบอร์กันค่ะ หนึ่งชิ้นนี้เพียงแค่ ยี่สิบ แคลเท่านั้น นี่คือเรื่องจริงค่ะทุกคน เนื้อน้องนะคะก็จะมีสีขาวปุยแบบนี้นะคะ หมิวแนะนำว่าให้ทานเย็นๆนะคะ จะคล้ายการกินไอติมเลยค่ะ หรือถ้าเอาไปอุ่นเนี่ยก็จะนุ่มๆแล้วก็ฟู แล้วก็มีเนื้อที่หนึบมากเลย นี่ค่ะ สงสัยกันแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าทำมาจากอะไร ตัวนี้ทำมาจากโอ๊ตไฟเบอร์ค่ะ แล้วก็แป้งมะพร้าว erythritol ค่ะ ไม่มีส่วนผสมของแป้งอัลมอนด์เนยนมไข่ ซึ่งถ้าท่านไหนทานวีแกน คีโต low carb แล้วก็แพ้กลูเตน สามารถทานเมนูนี้ได้ค่ะ เมนูนี้นะคะมีข้อจำกัดค่ะอยู่ตรงที่อาจจะต้องเป็นเมนูสั่งทำเพราะว่าวัตถุดิบมีจำนวนจำกัดนั่นเองนะคะ ซึ่งเมนูนี้เนี่ยสั่งทำอยู่ที่ สิบ ชิ้นถึง สิบห้า ชิ้นเท่านั้นนะคะ ก็แล้วแต่โปรโมชั่น ทุกคนก็สามารถมาจองคิวสั่งทำได้นะคะ แม้ว่าจะสั่งทำเนี่ยบอกเลยค่ะว่าฟรีได้ สองถึงสาม เดือนเลย คุ้มมากๆเลยค่ะทุกคน มาชิมกันเลยค่ะ นี่ อือหือ อืม หนึบมากเลยค่ะ แล้วก็มีความแบบฟูๆติดเหงือกนิดนึงนะคะ แล้วก็กินได้นานเคี้ยวเพลินค่ะ เห็นชิ้นเล็กๆแบบนี้บอกเลยค่ะว่าอิ่มนานมาก แล้วก็ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายมากเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้มีไฟเบอร์ค่อนข้างสูงนะคะ และที่สำคัญเนี่ยกินง่ายกินได้นานแล้วก็อิ่มจริงๆค่ะทุกคนคล้ายๆเราได้กินไอติมเลยนะ ส่วนท่านไหนที่สนใจโรงเรียนนะคะ เพราะตอนนี้มีคนติดต่อมาเยอะมาก ก็ลองคอมเมนต์มาได้นะคะ ถ้าคนสนใจเยอะหมิวอาจจะเอามาเปิดคลาสให้กับทุกคนนะสำหรับวันนี้หมิวไปก่อนนะคะ อย่าลืมมาจองคิวกันนะทุกคน ดีมากๆเลยค่ะ อื้อหือ